ครับผมเนาะ สวัสดี เอฟ ซี ครับผมเนาะ เอายินดีต้อนรับเข้าสู่ทีมงานมหาเฮงได้เพียงเด้อ เนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามทุกช่องทาง เนาะทั้งเพจเก่าๆบ่าวอีสาน ทั้งช่อง บ่าวอีสานพาเฮง เนาะแล้วก็ มาเฮงพามวล มหาเฮงมวลซืน เอามื้อนี้มารับชมแนวทาง ต่องวดครับผมเนาะ อยู่ที่ ปู่ ลึกลับครับผม หรือว่าปู่ห้าศูนย์เจ็ดครับ เนาะเมื่อนี้ เปิดปฐมฤกษ์ปีใหม่ มาตามต่อแนวทางปู่ เพิ่นสิ ฝันต่องวดหรือยัง เนาะงวดที่แล้ว ภูมิเพิ่นมาห้องให้ เขา เต็มๆนี่เลยพี่น้องเด้อสำหรับงวดนี้รอติดตามรับชมรับฟังกันกันครับ
เจริญพรเจริญพร
นมัสการปู่
อ่า
เนาะ พี่น้องเป็นจังได
อืม
มีไผโศกหมานปีใหม่บ่เนาะ
เนาะ อ่า
อืมเห็นบ่
มีผู้ใดส่งมานบ่
<laughs> มีไผโศกหมานปีใหม่บ่
ครับผมเนาะ ผู้ชายมาห้องบอก
อ่าผู้ชายมาห้อง
อืม
อ่าตามที่
บ่
ตามปู
ยังว่าคัน คันบ่แม่นต่องวดก็คือ โค้งสุดท้าย
ครับผม
อืม
อืม โอ้นี่ก็
นี่เป็นซั่น
ก็เต็มเต็มเหมือนกันละพี่น้องเนาะ
อืม
<laughs>
อืม
เลขมันหน่อยๆตัวนึง
ครับผม
อ่า
เพิ่นมาห้อง
ผู้ว่าอันโอ้ยศูนย์สามเก้ามันเป็นตัวเก่าเป็นเอา
ครับผม
ค่ะ
เอาเอาชุดเดียวนะ
อืม
เดี๋ยวจะมาบอกต้องหกตัว บัดได้อยู่ทั้งหน้าพุ่นเนาะโอ้ย
อืม การเสริมสลองใส่เอ่อส่งท้ายส่งท้ายเนาะ
เออเขียนเสร็จแล้วเจ็บเขียนตัวบักแง่นึงนี่
อืม
ส่งท้าย
บอกเปลี่ยน
แยกกัน
เนาะปู
กระดาษไม่มือนะ <laughs> พี่เบรกแล้วก็หยุด
ส่งท้ายปีเก่า
โอ้ยไทบ้านก็เจ้านี่
ฮะ
นี่ตึมแล้ว
เฮ้ตื่มใส่ปีใหม่อีกแล้ว
อืม
อ่าก็เจ้าว่านี่เกือบเป็นเข่าสามตัวท่าน
โอ้
ครับผม
อืม
เออ
ว่าแล้วนั้น เอาหาหกเก้าศูนย์สามเก้าก็ต้องเอามันเป็นเลข
ตัวเก่า
ตัวเก่าตัดออกไปเลย
เลขตัวเก่า
อืม
ครับผม
ก็เจ้าผู้ใดกะว้าย หาหกเก้าหาเก้าหกหาเก้าหาหกอยู่หันเดียว
อืม
ห้าเก้าห้าหก
หมุนกันอยู่หันแหละที่ปัว
เออ
ห้าเก้า
ก็เจ้าว่า
หกเก้ามัน
เกือบมันเข่าสามตัวท่าน
อื
<laughs>
ม
ก็เจ้ามา พอดีก็เจ้ามาเก็บกระดูกเนาะ
อืมโอ้มาเก็บดู
โอ้
ประมาณสี่โมงแรงเลขออกพอดีดิ
เมื่อนั้นมีมีคนอันนั้นพร้อม
อ่าเพราะว่าก็เจ้ามาเก็บดูกพร้อมนะ
อืม ครับ
พอดีมาเก็บดูก ก็เจ้าว่าเลขล่างออกแล้ว
อืม
อันนั้น ห้าแปดว่าท่าน
อ่า
ห่วย
ล่างออกแล้วโอ้ล่างโอ้โอ้ล่างออกแล้ว
มันก็เป็นนี่สิเนาะบาทนี่ห้าแปดนี่เนาะ
ห้าแปด
ห้าแปดอืม
เรียกขึ้นไปตั้งบอกหกเก้าพุ่นเนาะบาทนี่วะ
อ่า
เออ
ตัดเลนก็ห้าเก้าจังซี่นะหกเก้าห้าเก้าของเห็นบ่ล่ะ
อ่าอ่าอ่า ครับผม
ห่วยมันคือบ่แม่นอันห้าเก้าซั่นดอก โดนเตือประมาณสี่โมงล่ะ
<laughs>
ค่ะ
เก็บดูก
อ่า
พอดีเก็บดูกกินแล้วพอดี
อืม
คนหลายๆเนาะมีไผถือบ่ว่าซั่น
ครับ อืม
เก้าหกว่าซั่นฮือซั่นเนาะ
<laughs> สะดุ้งเลยติปัว
เนี่ย
เออเข้าแล้วบาดนี้เต้
ซุ่มไทบ้านซุ่มไทบ้านเขาเจ้าเพ่งใดเรียกปูวัดป่า
อืม
อืม
เขาเต็มเต็มก็เจ้าว่า
เอ
อืม
ซุ่มอยู่หันห้วย
อ
พากันว่านะห้วยบ่ถือแตะลักหัวว่าซั่นเขาเจ้าว่า
<laughs>
โอ้ย ก็เลยว่าห้วย
อ๋อ
อย่าว่าจะว่าอย่าว่าจะบ่ถือแต่หมาเด้อปูก็บ่ถือคือกันเด้อซั่นดอก
<laughs> เอามันก็อยู่กับดวงพร้อมเนาะ
อืม
อยู่กับดวง
อืม
บ้านนี้ก็เลยถาม เลขสามตัวออกตัวใดล่ะวะ
ครับ
สามตัว
อ่าเขาจะว่า หนึ่งเก้าหกว่าซั่นโอ้ยดอกหามึงเอ้ย
อ่า เออ
อืม หนึ่งเก้าหก ล่างห้าแปด
คือบ่ว่าอันห้าเก้าหกแน่นอนซั่นดอก
อ่าก็จะได้เต็มๆเนื้อปูเนาะคันแม่นตัวนี้เนาะ
เออ ว่าโอ้ยโอ้ยโอ้ยซั่นดอก
ผู้หญิงเพิ่นก็ให้มาอยู่เลยนะแม่นบ่หนึ่งแปดปะปูแม่นบ่
เออผู้หญิงกันหนึ่งแปด
อ่าให้แปดให้ให้ถึกแปด อืม
อืม
แม่นบ่
อืมแม่นผู้หญิง
อ่า คันแม่นคันแม่นจับดีๆเนี่ยมีโอกาสได้เลยผู้หญิงผู้เพิ่นให้เพิ่นให้หนึ่งแปด
อืม
เพิ่นให้หนึ่งแปด
ค่ะ
อ่าผู้ชายเนี่ยให้อันนี้
อืม
อืม
ห้าหัวเก้านี้
มันก็ เออมันก็มีติดแปดอยู่เนาะ
ฮะ ครับผมนี่คันมันเป็นซ้ำนี่ไว้
อืม
มีโอกาสเลยเด้น่ะ
อืม
ค่ะ
อืม นั่นทั้งหนึ่งมันมาปัว
นั่นแหละ
อืม
เอาหนึ่งขึ้นไปทั้งเงินวะเอาแปด
ว้ายเออ
<laughs> เอาหาลงมาเออ
เอาหาลงมาเอาหนึ่งขึ้นไปแท่นนี่ก็
เออเห็นบ่
อืม
ผู้หญิงกับผู้ชายที่เพิ่นมาบอกกัน
เออผู้หญิงกับผู้ชายแหม
นั่นมีเด็กคำนั้น
เออมีเลข
ค่ะ
เด้พี่น้อง
ซ้ำนั่นเลย
อืม
อ่า โอ้นั่นเห็นบ่ เฮาต้องวิเคราะห์ นะพี่น้องเด้อ
เพราะว่าเรามา สองคน
จ้า
ใช่ป่ะล่ะ
อ่างวดก่อนเพิ่นให้ตรงกัน
เอองวดก่อนเพิ่นให้ตรงกัน
เออความคิดเอกฉันท์
แต่ว่าซุ่มมันนั้น
<laughs>
ซุ่มไม่ออกก็เจ้าเพิ่นว่าอยู่ดิ
อืม
ไม่ออกว่าโอ้ยบ่แม่นเพิ่นบังไว้ตัวนึงบ่ว่าซั่นบ่แม่นเพิ่นบัง
อืม ครับ
อืม
บ่งวดนี้ว่าซั่น
อืม
ก็บ่พากันคิดว่าเรื่องนั้นเพราะว่าเพิ่นเพิ่นสิบังอะนะ
ครับ
อืม
อ่าอ่า แต่ว่างวดนี้
อืม
มาไปปู
งวดนี้ฝันแล้ว
งวดนี้นิมิตแล้ว
งวดนี้ฝันแต่ตอนงวดพุ่นละ
ฝันแต่ต่องวดอีกเช่นเคย
อ่า
อืม
ผู้หญิง
มาอีกแล้ว
อ่า
ผู้เก่าว่าปู
ผู้หญิงผู้เก่าหั่นละ
โอ้
อุ้มเด็กน้อยมาบาดนี้
นั่น อุ้มเด็กน้อยมา
อ่าเด็กน้อยยังแดงๆอยู่ดิ
โอ้
อืม
เอาผ้าห่อมา
ผู้
หาหอ
ผู้หญิงผู้เก่า
ผู้หญิงผู้เก่าหั่นละ
โอ้มาแบบ
มา ปู่ว่าซั่น เอาอันเด็กน้อยมาให้เลี้ยงว่าซั่นปู่เลยว่าว้าย
อืม
พาสิเลี้ยงเด็กน้อยเป็นบ่เลี้ยงเด็กน้อยได้บ่จะมีนมให้มันกินบ่วะ
อ่า โอ้เพิ่นอุ้มเด็กน้อยมาให้
อ่า
อืม
แดงแดง
บ่เอาบ่เอาว่ะ
แดงแดงอยู่ว่าติปู
ก็แดงๆอยู่ บาดนี้ห้วย อันนั้นบ่เอาสิเอามาไว้นี่ดิว่าซั่นเอาเอาไว้จังไดเอาไปสิเอาไปวางไว้หม่องหน้าศาลว่าหม่องมีโต๊ะหม่องที่แต่เฮาเสียบ
โอ้ศาลนี่
เออนี่ศาลนี่
โอ้ศาลปู่อ่ะที่ปะขาวนี่
เออ
ผู้ชายผู้หญิงอันเด็กหน่อย
เด็กน้อยผู้ชาย
เป็นผู้ชาย
ยังแดงๆอยู่เออขาวขาว
อ๋อ
เพิ่นสิมาวางไว้หน้าศาล
ออกไหม
เออว่านั่น ว่านี่ก็ท่านจะว่างไว้นี่ดิว่าท่าน
เออ
จะว่างไว้หน้าศาลไหม
ครับ
บ้านนี้หันผู้เฒ่าผู้หนึ่ง
มีมีมีผู้เฒ่า
มานำ
บ่ผู้เฒ่าผู้หนึ่งอยู่หันน่ะ
อยู่ศาล
อ่า
ว่า
ผู้เฒ่าหันก็เลยว่า ไว้ เสียวมาไว้เองเด้ก็เอาเลี้ยงเอาเองตัวว่าซั่น
เออรับผิดชอบได้ไหมเต
อ่า
มีลูกน้อยเลยเต
อืม
เพิ่นว่าบ่แล้วก็ซั่นจะว่างไว้นี่แล้วว่าซั่น
โอ
คือสิตั้งใจเสียมาไว้แล้ว
้
เออ
สิมาฝากปู่ไว้แต่ว่าปู่ก็
อืม
ว่าซั่นผู้เลยว่าห้วยเป็นพระสิเลี้ยงเด็กน้อยได้บ่บ่มีนมให้มันกินเด้
เออ เออ
อืม
<laughs> ยังน้อยๆอยู่เนาะปู่เนาะ
เออยังแดงๆอยู่แหม้
โอ
อืม
คันมันใหญ่แล่นเป็นน่ะไข่แล้ว
เออ
อันนี้ยังอุ้มยังแดงๆอยู่อุ้ม
<laughs>
ผ่าพันมาไหม
เพิ่นมาวางไว้โต๊ะหั่น
อือวางไว้ตัว
วางบ่บัดนี้ปู่หรือว่า
วางไว้หั่นแล้ว
เพิ่นก็หนีเลยบ่
อ่าพูด วางไว้แล้วก็ย่าง ย่างกลับขึ้นมา
เออ
ผู้เฒ่าเลยว่าว้ายจะมาไว้หยังอยู่นี่ว่าซั่น ก็ก็เลี้ยงเอาเองตัวว่าซั่นผู้เฒ่าว่า
อืม ครับ
อืมปู่นิมิตต่องวดเด้อพี่น้อง
อ่า
โอ้ ว่า
ให้ตีใส่กันได้อ เอฟ ซี ผู้ใดตีจังไดก็ได้
ผู้หญิงผู้เก่าที่เพิ่นเคยมาให้
แปล อ่า
แนวทางเนาะ
เออ
อ่าผู้เพิ่นเคยมาให้น่ะ
เพิ่นอุ้มแต่ว่าเพิ่นอุ้มเด็กน้อยมานำบัดนี้เด็กน้อยเกิดใหม่
มานี่ เด็กน้อยเกินไหม
อืม อืม
อืมเด็กน้อยเป็นผู้ชาย
เป็นผู้ใส่
บ่มีหาบ่ปู่
ผู้แปลปริศนาไปหรือว่าจังได
ก็บ่แน่ แปลแล้วเขียนไว้แล้ว
ผู้แปลมาเป็นจังไดบาด
ปู่
อ่าเพราะว่าผู้
นี้
ฟังดีๆเด้อพี่น้อง
ผู้เลข แปลมา หนึ่ง
อ่า
สี่เก้าเพราะว่าเด็กน้อยอู้มั่งสิเด็กน้อยอยู่ทั้งนานวะ
อ่า
เด็กน้อยเด็กน้อยอยู่ทางหน้า
ผู้ยิ่ง
อืม
สิเป็นซี่เป็นหาก็ได้ก็แล้วแต่ เอฟ ซี สิตีนะ
ครับผม
บ้านนี้ก็เก้านี่ ผู้เฒ่า
โอ้เก่าก็เป็นผู้มี
โอ้ผู้เขาอยู่ศาลหั่น
เออ ผู้เฒ่า
โอ้
เด็กน้อยนี่หนึ่งเห็นปะ
อ่าเด็กน้อยน้ำหนึ่ง
มันยังน้อยๆอยู่ได้แดงๆ
ครับผมผู้หญิงกับน้ำ
ขันใหญ่ขึ้นมาแน่ก็เฮาก็ตีเป็นสามไปจังซั่นนะ
อ่า
อันนี้มันยังน้อยๆอยู่
อืม
เออ
แล้วก็ผู้หญิงก็เป็นสี่
อืม
อืม
ผู้หญิง ยังบ่ทันได้เฒ่าเนาะผู้หญิง
ครับผม
ยังหนุ่มๆอยู่
อ่า
วันนี้ผู้เฒ่า ก็ได้ตีเป็นเก้า
อ่า
ก็ได้ตีหนึ่งสี่เก้า
หนึ่ง
หนึ่ง
สี่เก้าพี่น้อง ปูแปลปริศนาได้อเพิ่นบ่ได้มาบอกเลขได้นี่
บ่
อืม
อ่าเพิ่นเพิ่นตีปริศนาได้อพี่
อันน่ะ
ตีพิจารณาให้ได้เพิ่นบ่
น้องเด้อ
อันหาหกเก้าเพิ่นย่างมา
ทันได้มาบอกเด้อ
อ่า
บอก
คันมาบอกกับพวกเราต้องรอวันศีล
อืม
อืม
แต่เพิ่นเอาเด็กน้อยมาให้ได้จ้ะดิ
เออเพิ่นเอาเด็กน้อยมาให้ดอก
อ่าผู้ใดตีแม่นนอก
ผู้ใดตีแม่นก็
อ่า
โอเค
นอกเหนือจากปูตีให้นี่พี่น้องเนาะ
อ่า ระวังแต่ตองวดกับสุดท้ายเท่านั้น
อ
อืมแม่นอยู่ฟังมึงดีๆ
ืม
อืม
วันนั้นเข้ามากับตัวหมดเลยนี่
เออตองวดแล้วนะ
อื
ก็คือปูตีเป็นผู้หญิงเป็นน้ำหนึ่ง
ม ค่ะ
ที่เพิ่นอุ้มมาน่ะพี่น้อง
อืม
เด็กน้อยเนาะเด็กน้อย
อืม
เด็กน้อยเด็กน้อยหนึ่ง
หนึ่ง ผู้หญิงก็น้ำสี่
ผู้หญิงสี่ผู้เฒ่า
อยู่ศาลมีผู้มีผู้เฒ่ามารับพร้อม
เออมีผู้เฒ่าความ
อยู่หันตี
อ่า
นี่ผู้เดียว
มีผู้เดียวผู้เฒ่า
เพิ่นว่างไว้แล้ว
<laughs>
อุ้มมามาว่างไว้หันเลย
อ่า
วางไว้เลยเหรอ
อ่า
อืม
ปูก็เลยแปลปริศนาเลยพี่น้อง เนาะเป็นหนึ่งสี่เก้า
หนึ่งสี่เก้า
อ่า
นั้น
มักนำบ่พี่น้อง
มากน้ำวัว
อืม หรือว่า
แค่ว่าป้วนตี
ฮะ
ตัวหนึ่งไว้หัน คือเก้าสอง
ฮะ
มาจังใดล่ะปูเก่าสอง
เก้าสองอัน กับผู้เฒ่าอันว่า
ครับ
ค่ะ
ผู้เฒ่าผู้หนึ่ง
อ่า
กับปู่นี่ผู้หนึ่ง อ่ะนะ
โอ้
บ่ได้เขียนไว้ล่างดิเขียนไว้ทั้งเทิงเขียนไว้ทั้งเทิงตัวนี้
อ่า
ฮะ
อืม
เขียนไว้ช่างหนึ่งสี่เก้า
อ่าเขียนไว้เยี่ยงเยี่ยง
โอ้แปลแปลได้เป็นสองลักษณะ
อืม
คือคือแนวทางลางกันเมื่อไหร่มา
อืม
แล้วทางล่างว่าท่านเนี่ยมา
อื
<laughs> โอ
ม
้
กับกับบ่เนี่ยอาจจะได้ตัวเดียวกันนี่ก็ได้เพราะว่าเพิ่นว่างไว้แล้วไหม
เออ
เออเพิ่นว่างไว้แล้วดิ
เออว่างไว้แล้ว
เพิ่นว่างลงแล้วดิผู้หญิงนี่
เออ
อืม
อืม
เพราะว่าผู้เฒ่า ผู้เฒ่าสิตีเป็นเก้าอันวะ
ครับ งามเก่า
เออเพิ่นผู้หนึ่งแล้วก็ผู้ผู้หนึ่งอะนะ
ครับผม
อืม
เอาพี่น้อง คัดเป็นจังสี่ เนาะ บ่มีหลายครับ
ยังหลับมาให้
มีซ้ำนี่แหละ
เก้าหนึ่งเก้าสองเก้าสี่
โอ้ อืม
เท่านั้นจบ
อ่า
อืม
บ่มีหยังหลายครับ
อืม
เนาะคัดสิแยกแยะออกมานะนะ
อืม
เออคันสิแยกมันมันสิซ้ำนั้น
อ่า อ่าเพราะว่าเด็กอยู่ในนี้อยู่แล้วมีเก้าหนึ่งเก้าสองเก้าสี่
เนี่ย
อืม
เท่านั้นล่ะ
ให้มันครบ
อ่า
สามตัวแค่นั้น
อ่า แล้วก็หนึ่งสี่
โอ
เออหนึ่งสี่นำเลย
้
อ่า
อันเดียวหนึ่งสี่นำ
ปาดโทษปาดโทษ
อ่าพี่น้อง
ตัวเก้านี่บ่ปู
ตัวเก้านี่ล่ะ
แต่ว่าสิสิสิเน้นตัวไหนก็คือ ตัวที่ปูแปลให้
อ่าอยู่ข้างบน
อ่า เนาะ
อันนี้คือขยาย
ตัวที่ปูแปลให้
ให้มึง
อ่า
ขยายให้เบิ่งซื่อๆดอกพี่น้องก็บ่ได้ว่าอันนั้นเด้อเพราะว่า
แม่น อ่า
มันฟังเบิ่งง่ายๆนึง
อืม
เนาะ
อ่า
มันง่ายๆนึงมันมันเลขตัวเดียวนึงน่ะ
ครับผม ครับผมมีเลขตัวเดียวกัน
นี่
ซ้ำเลขตัวเดียวกันนะ
อ่า
อ่า
กันเฮาซื้อขึ้นซื้อลงก็ กันซื้อเก้าสองก็ซื้อเก้าหนึ่งนำ
ครับผม
เออ
ลงเห็นบ่
ครับ
ค่ะ
งั้นมาล่ะ
ครับผม
มันจะบ่มีแค่เก้าสามเท่านั้นอยู่นั่น
อืม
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 งั้นบ่ล่ะ
อืม
ก็ เขา แปลปริศนาเนาะ
เออ
อืม
ที่เพิ่นอุ้มเด็กน้อยมาว่างไว้
หนึ่งนี่แท่นเด็กหน่อยพี่น้อง
เพราะว่ากัน
สี่นี่แท่นผู้หญิง
กันเฮาเอาเบิดทุกคนเนี่ยมันสิเป็นสามคน เพราะว่าผู้หญิงผู้หนึ่ง
โอ้ โอ
อ่า
้
โอ้
พอดีว่างลูกแล้วเราย่างไป
อื
ว่างเด็กหน่อยไป
ม
อืม ขึ้นหนึ่ง
แต่ว่าคันสิเอาไปหลายๆก็มันก็หลายโพด
อ่า
อ่า
เกื้อซ้ำนี่ล่ะนี่ตัดซ้ำนี่ล่ะ
เอาเบื้องต้นเบื้องต้นก่อน
อืม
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 เนาะ
เดี๋ยวสิว่าเห็นเดี๋ยวสิว่าพลาดทำไม
อืมเด็กหน่อยกะ
เด็กเด็กน้อยนี่ผู้หญิง
เพิ่นกะเพิ่นกะจังซี่แล้วล่ะ
อ่านี่เป็นผู้เฒ่า
ผู้เฒ่า
อ่า
อันนี้เป็นยังคือเก่าสองเพราะว่าปูว่าผู้ผู้เฒ่าสองคน
อ่า
อุ่นรับปูน้ำ
อืมผู้เฒ่าผู้หนึ่ง
อ่า อยู่ในอยู่ในนิมิตฝันปู่เห็น
เออผู้เฒ่าผู้หนึ่ง อ่า
มีมีประมาณนั้นแหละพี่น้อง
อ่า
เออมีประมาณนั้น
อืม
นี่ได้แยกให้มือซื้อ
แต่บ่มีหลายนะ
ครับผม
เก้าหนึ่งก็มาจากนี่เก้าสี่
เออเก้าหนึ่งเขามาจากหัน
อืม
หนึ่งสี่อยู่นี่
อ่าก็ตัดอยู่หัน
หรือไผสิเห็นแตกต่างกะ
อ่า แต่ไม่ก็ตัดออกมาให้จังซี่ล่ะพี่น้อง
อ่าแม่นหรือไผสิเห็นแตกต่างกับพิจารณาเมืองน้ำไม้
อ่า
อ่าบัง
คือจังเลขหกตัวนั่นแหละ
ผู้ใดแปลมัน
แต่ว่าบ่ต้องกลับ
ค่ะ
ฮะ
บ่ต้องกลับ
เอาเขียนนี่ถูกต้องไปปูนี่
แต่ว่า
เออ
ถูกต้องแล้ว
เขียนถูกต้องแล้วว่าต้องกลับมาจากเอฟซี
โอ้ บ่แม่นว่าสองเก้าบ่แม่นว่าหนึ่งเก้าของสิติ
อ่าว่าต้อง
อืม
โอ้โอ้โอ้
ลังเลกลัว
บ่ต้องกลับ
โอ้โอ้ เอาก็จะได้ยกให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ
เก้า
อืม
ซี
สองก็คือเก้าสองเลยบ่ต้องกลับ
ค่ะ
อื
ไม่ต้องกลับนะคะ
มพี่น้อง
อืม
เนาะ
ค่ะ
แต่ว่า เอฟ ซี สิกลับกันแล้วแต่กัน
อ่า
อ่ากับพิจารณาเอา
ค่ะ
เออผู้ใดทุนหลายก็กลับ
ครับ
กลับไว้ก็ดี
ไปมากลับไว้กันทุนก็ได้คือกัน
อ่า แม่นแต่ผู้ได้งบหน่อยกับพิจารณามึงเนาะค่ะปู
เออ
แนวทางต่องวดโอ้ แดดกำลังมาแล้ว
เห็นบ่พี่น้อง
เน้นไปที่ เก้าสองกับสิบสี่
เน้น
เน้น เอา
เน้นไปที่ไหนก่อนปู
เก้าสองกับสิบสี่
เอาเน้นเน้นอืม
เอาแอดจะเน้นไว้ให้เก้าสองกับสิบสี่นะคะ
อืม
อ่า
ซื้อห้องวงกลุ่มใบตองหมดด้วยพี่น้อง เอฟ ซี ได้ผู้ใดเห็นอยากไปยิบนะปูเนาะ
อืม
เพื่อเป็นแนวทาง
ไปอยากไปหยิบลอตเตอรี่
ปูว่า อ่ายิบลอตเตอรี่นี่นี่นี่
อืม เพราะว่าที่ตายโตก็คือผู้หญิงอุ้มเล็กน้อยมากก็คือ
นี่
ผู้หญิงน้ำซีกับหนึ่งนี่แล้วเนาะ
เออหนึ่งนี่หรอ
เออแม่แม่มาหาเอง
อ่า ผู้หญิงน้ำซีเล็กน้อยกับน้ำหนึ่ง
เออ
ค่ะ
เออไว้จะตีเป็น
เพิ่นมาว่างลง
เออมาว่างลงไหม
อาจจะเป็นลงล่างกัน
น้อยบ่ว่า
ฮะวางลง
บ่บ่เนี่ยเด้เพิ่นว่างลงก็เด้
แล้ว
โอ้เพิ่นว่างไว้
เออ
ว่างเด็กน้อยลงเนาะหนึ่งอาจจะลง
ว่างเลยว่างลงเด้
เนาะ
อืมเพิ่นว่างไว้บ่ปู
เออ
อืม
อย่าลืมว่าว่างลงเด้
ครับผม
ว่างไว้แล้วก็ไปเลยแต่ที่นี่
เออ
อืม
แต่ว่าเด็กน้อยเป็นน่ะเป็นอันผู้ชาย
เป็นผู้ใส่
อืม
ปูเห็นว่าเป็นผู้ชายบ่
เออผู้ใส่
เด็กเด็กน้อยก็เพิ่นเพิ่นเพิ่น
พอไปซองเบิ่งไหม
โอ้ผู้ชายเห็นเป็นเออ
ตีเป็นหนึ่งนี่แหละ
อ้วนอ้วนขาวๆซะแล้ว
โอ
โอ้ปูเห็น้คักปานนั้น
เออ
อืม
มันจะเอามาให้เนาะมันอุ้มมาแดงๆอยู่
แดงแดงพร้อม
อืมค่ะ
แดงแดงพร้อมด้วยพี่น้องเด้อ
พึ่งพึ่ง
แดงๆว่าหัวจะออกกันแล้ว
พึ่งพึ่ง โอ
ครับ
้
เอามาฝากว่าจะไม่ให้ผู้เลี้ยงเตี้ย
ค่ะ
โอ้พี่น้องเห็นชักว่า
อืม
เดี๋ยวมันมือ ละ
อืม
นี่แหละมาจากนี่แหละพี่น้อง เอฟซี
ครับผม
แต่ว่าใครที่เนี่ยก็เน้นตัวตรง
ครับผม
เดี๋ยววันศีลกันวันศีลกับวันที่หกวันที่เจ็ดเดี๋ยวจะ
อ่า
อ่า
บอกดอก
เป็นยังไงก็ได้จังรอติดตามน้องกันเนาะ
อ่าจำดีๆนะพี่น้องฉายาปู่ห้าศูนย์เจ็ด
ครับผม
เออ ระวังสายาเด้อ
อ่าฉายา
<laughs>